ปีใหม่ทั้งทีนะครับปาร์ตี้ต้องมาแล้วใครเตรียมจะจัดปาร์ตี้ที่บ้านมีไอเดียหรือยังครับว่าจะจัดเมนูอะไรบ้าง วันนี้แต่เนิ่นๆเลยแล้วกันเรามาทำเนื้อปลาสำหรับงานปาร์ตี้กันนะครับนำเสนอยำทับทิมย่างครับก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยเรามาเริ่มดูองค์ประกอบของยำทับทิมย่างกันเลยครับ อย่างแรกเลยครับเนื้อปลาทับทิมครับตรงนี้ผมใช้เนื้อปลาทับทิม2ตัวเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปย่างเนี่ยเนื้อปลามันมักจะหดเล็กลงเพราะฉะนั้นก็เวลามันเล็กลงก็จะเหลือน้อย2ตัวไปเลยแล้วกัน ในส่วนที่จะทำน้ำยำนะครับก็จะมีหลากหลายรสชาติเลยทีเดียวเริ่มที่พริกครับก็ใช้พริกขี้หนูสวนนะครับแล้วก็พริกแดงจินดาผสมกันด้วยทั้งสีแดงและก็สีเขียวนะครับจะได้สีน้ำจิ้มออกมาสวยๆแล้วก็มีกระเทียมครับเยอะหน่อยแล้วกันอาจจะ 7-8 กลีบนะครับแล้วแต่ว่าเราได้เล็กหรือใหญ่แต่เยอะหน่อยก็จะหอมยิ่งขึ้นนะครับน้ำปลาประมาณสัก1ช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บอีก1ช้อนโต๊ะนะครับรากผักชีอีกสักประมาณ 5-6 รากก็ได้แล้วก็น้ำมะนาวนะครับอีกประมาณสัก 7-8 ลูกนะครับเดี๋ยวผ่าแล้วก็ผสมเข้าไป และเมื่อได้น้ำยำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แต่งหน้าด้วยใบสะระแหน่แล้วก็มะเขือเทศอีกสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวฝานๆเป็นใบเล็กๆแล้วก็วางเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมตัวย่างเนื้อปลากันเลยครับ อันดับแรกเลยครับจัดการโรยเกลือบนเนื้อปลากันครับเกลือก็จะช่วยให้เนื้อปลาลดความคาวได้นะครับหลังจากนั้นเตรียมวอร์มเตาได้เลยครับ ผมเปิดเตาวอร์มไว้ที่200 องศานะครับก็เป็นเวลาสักประมาณ10 นาทีให้เตาเริ่มอุ่นแล้วเราก็จัดการเอาตัวปลาของเราใส่เข้าไปได้เลยครับแล้วก็ในเตานะครับผมก็เปิดความร้อน2ชั้นเลยทั้งด้านบนและก็ด้านล่างเปิดความร้อนที่250ครับเร่งขึ้นมาอีกนิดนึงตัวปลาจะได้สุกเร็วขึ้นแล้วก็เกรียมสวยด้วยนะครับในระหว่างที่กำลังรอเนื้อปลาย่างอยู่นะครับเราก็มาจัดการทำน้ำจิ้มกันได้เลยครับเริ่มด้วยตัวพริกครับใส่เข้าไปหมดเลยกระเทียมครับ แล้วก็รากผักชี ใส่น้ำมะนาวตามเข้าไปเลยก็นี่ก็ประมาณสักหลายลูกอยู่นะเนี่ย 6-7 ลูกเลยทีเดียวปั่นต่ออีกนิดครับ เรามาเปลี่ยนใส่ครกกันดีกว่าครับน่าจะเข้าท่ากว่า แล้วก็คลุกน้ำตาลปี๊บลงไปเลย จะได้มีความหวานผสมเข้ามาด้วย เสร็จเรียบร้อยผมใส่น้ำปลาครับน้ำปลาอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ นี่น้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไปดูที่เนื้อปลากันครับว่าปลาสุกหรือยัง ได้เนื้อปลาย่างมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็จัดการจัดจานให้เรียบร้อยเลยก็ทำเป็นเหมือนกับยำสลัดไปเลยนะครับมีเนื้อปลาแล้วก็ฉีกๆมาเติมมะเขือเทศเล็กน้อยเพิ่มเติมด้วยกระเทียมฝานครับแล้วก็ใส่ใบสะระแหน่ด้านบนได้ครับ ทีนี้สุดท้ายครับราดด้วยน้ำจิ้มที่เราทำไว้ แล้วก็วางใบสะระแหน่ด้านบนครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้ยำทับทิมย่างครับลองทำกันดู ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ลองทำกันดูครับ เมนูอร่อยๆเลยทีเดียว จับนั่นนิดจับนี่หน่อยผสมกันได้เมนูอร่อยมา 1 เมนูครับ กับลุงน้ำทำครัว นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กันด้วย และต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์ม ฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับ ที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆ เมนูดีๆสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับ ฟาร์มปลาที่ไหนนะครับอยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดี ติดต่อเข้ามาได้นะครับปอเจริญฟาร์ม ทางฟาร์มยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างดีทีเดียวครับสำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดี ลุงน้ำทำครัว สวัสดีครับ ฟิน ฟิน ฟิน